ที่ถือในมือนี้นะครับคือเรียกภาษา อังกฤษว่า L sounding คือเครื่องมือในการตรวจวัดความชื้นใต้ดินในการหาแหล่งน้ำใต้ดินในการเจาะบาดาล นะเราจะเอาลวด โลหะที่เป็นสื่อไฟฟ้านะครับ
อาจารย์ ครับตัวนี้คืออะไรเนี่ยตัวนี้
อ๋อ เป็นลวดทองแดงนะครับลวดพันไดนาโมหรือจะเป็นลวดเชื่อมก็ได้ที่เป็นโลหะเป็นสื่อนำไฟฟ้านี่แหละเอามาดัด
ขนาดไหนขนาดไหน
เป็นรูปตัว L ขนาดก็ ประมาณ20 เซนนะครับด้านแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ซุกเข้าไปในก้านที่เราจะจับ อาจจะเป็นกระบอกอย่างนี้ก็ได้ ให้
ต้องเป็นทองแดงใช่ไหม
เป็นสื่อนำไฟฟ้า เพราะว่าหลักการก็คือถ้าตรงไหนมีความชื้นในดินเนี่ยนะมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเหนี่ยวนำไอ้สองเส้นเนี่ยเราถือให้ขนานกันเนี่ยเดินไปแล้วมันจะวิ่งเข้าหากันในจุดที่มันมีน้ำใต้ดินเราก็เดินไปเหมือนกับตารางกราฟหรือตารางหมากรุกครับเดินไปลักษณะแบบนี้ ตรงไหนมีมันจะวิ่งเข้าหากันนะครับเดินไป นะ มันจะเหนี่ยวนำ มือนี่ต้องนิ่งจริงๆต้องยึดฐานสองอันนี้ให้มัน
ต้องมีแบบ
นี่วิ่งเข้าหากันแล้วนี่
อ่า อ่า
นี่ตรงนี้มีน้ำนะครับเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายคูณ นะฮะ นี่เป็นแบบนี้ นะ
แล้วก็เจาะไปตรงนี้ก็จะ
ตรงนี้เราก็โรยปูนขาวไว้แล้วก็เดินไปอีกตรงไหนที่มันวิ่งเข้าหาเร็วที่สุดตรงนั้นนี่พอเดินห่างมามันไม่มีมันก็หลุดมาแล้วคือมันจะมีธารน้ำใต้ดินนะครับเรียกว่าตาน้ำนะเราก็เดินมาเดินมาอย่างบ่อนี่เราจะมาเจอข้างหน้านี่แหละนะคือสายน้ำใต้ดินมันจะมีเป็นช่วงๆมันไม่ได้มีแบบห่างกันแค่10 กว่าเมตรบางทีก็ไม่เจอแล้วนะ นี่ตรงนี้มีนี่มีแล้วนี่ตรงนี้มีพอมีตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เราจะขุดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นทางเดินเราก็เลย เลื่อนไปทางด้านซ้ายเนี่ยบ่อปัจจุบันเนี่ยนะเลื่อนมาตรงนี้นะครับ น้ำจะไหลมานี่
อ๋อเป็นมันก็จะเป็นกากบาทมาตลอดเลย
นี่ ใช่มันจะกากบาทมาตลอดนะครับกากบาทมาตลอดนี่ตรงนี้ก็เลยมากลายมาเป็นบ่อ
อ่า
เนี่ยก็เลยเจาะบาดาลตรงนี้จะเจอตาน้ำอยู่ที่ระดับความลึกเพียง 26-30 เมตรน้ำนี่ทะลักออกมาเลยมีหินกรวดมนไหลออกมานะครับ ทีนี้เรานอกจากการสำรวจนี้เราดูข้างเคียงอย่างเช่นนู่นของอบต.แล้วถัดไปตรงเสาวิทยุก็คือสีมาโศกแนวนี้จะเป็นแนวทางน้ำแล้วก็ไปกินการ์เด้นทางนี้นะ
อ่า อ่า
แต่ถ้าว่ามันจะมีสายน้ำเล็กสายน้ำน้อยใต้ดินนะ
เหมือนกับคลองย่อยนะ
ใช่คลองย่อย นะแต่บ่อนี้ปลอก5
อ่า
นิ้วเจาะลึกไปได้ที่42 เมตรนะครับแล้วก็หย่อน submerse ไปแค่4 ท่อน24 เมตรท่อนละ4 เมตร เพราะนั้นก็เหลือพื้นที่ข้างล่างอีกตั้งเยอะแต่น้ำมันพอที่จะเอามาเติมในอ่าง15 คิวเพื่อจะบริหารจัดการลงสวน ก็เลยพอแค่นี้
อืม
ก็ตั้งแต่ปั๊มมานี่
เจาะไปตั้งลึกขึ้นหมดเลยนะ
ลึกทั้งหมด42 เมตร
อ่า
5 นิ้วนะ
ห้านิ้ว
เจาะเองทำหัวเจาะเองใช้มอเตอร์ใช้ไฟฟ้า <laughs> ลงทุนทำกันเองนะแล้วเราก็มาเทปูนปิดนะ
อาจารย์ลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ยเจาะบ่อนี่
ถ้าไม่นับเครื่องมือที่เรามาพัฒนาเครื่องมือ ไม่นับ submerse แม้ submerse มัน 14,000
อ่าสมมติ
submerse 14,000ท่ออีก ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับ 20,000 ไม่เกิน 25,000 ก็ได้ใช้น้ำแล้วทั้งปลอกในประมาณ 4,000 ปลอก5 นิ้วนะปลอกเราจะใช้ 2 ชั้น
ทั้งหมดก็ประมาณ 25,000ทั้ง submerse ทั้งอะไรนี่แหละ
ใช่ สายไฟสายเปิด
ยัง หมายถึงว่าเราจะจ่อยเองค่าแรงราคาเราเอง
จอเองแต่ไม่นับเครื่องมือนะเครื่องมือก็จะมีมอเตอร์มีแท่นเจาะมีหัวเจาะมีก้านเจาะท่อเหล็กนะ
อ่า อ่า อันนั้นถ้า
แล้วก็มีรอก
อันถึงว่าผู้ออกแบบ
แล้วก็มีแผงวงจรเขียนโปรแกรมให้มันเดินหน้าถอยหลัง speed เร็วช้า
อ๋ออันนี้เป็นเรื่อง
บังคับด้วย control ตัว control
เป็นเรื่องเทคนิคของช่างอ่า
เป็นเรื่องเทคนิคของช่างแต่ช่างก็เอานั้นน้องชายนะ
อ่า
ให้เราลงทุนให้เขาก็ได้ตรงนั้นเป็นประสบการณ์แล้วก็เอาไปหากินต่อ
ไอ้เครื่องมือตรงนั้นมันเท่าไหร่ประเมินที่ประเมิน
ทุนประมาณหมื่นต้นๆไม่ถึง 20,000 ชุดนี้ ทั้งหมด
เครื่องมือเจาะนี่นะ
ใช่ ก็โอเคนะก็ใช้มา ตั้งแต่ต้นกุมภาเดือนกว่าแล้วยังไม่มีปัญหา นะ submerse ก็ยี่ห้อแฟรงกินหนึ่งแรงม้านิ้วเศษ 1.4 นิ้วนิ้ว2 หุน แล้วก็ให้น้ำอัตราการจ่ายน้ำก็ได้เยอะอยู่ ก็ปั๊มทั้งวันทั้งคืนได้ <laughs> มีปัญหาอะไรก็ใช้ลูกลอยคุมอ่าง ถ้ามันพร่องปั๊บมันก็ ดูดน้ำเข้าอ่าง หลักการของเราคือเอาแหล่งน้ำใต้ดินซึ่งมีมหาศาลถ้าเจอตาน้ำนะ ก็มาเติมเต็มในอ่างแล้วก็ตั้ง timer ผสมปุ๋ยฉีดพ่นวันละ6 ครั้ง6 ครั้งสวนก็เขียว